สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Motor ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยีทางทหารยุคใหม่ รีวิวเจาะลึกอาวุธยุทโธปกรณ์และการวิเคราะห์พลังทางทหารของประเทศต่างๆ แบบละเอียดและเข้าใจง่ายในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับการรีวิวครั้งสำคัญที่หลายคนรอคอย กับกองทัพไทยในปี 2026 ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทางด้านศักยภาพกำลังพล ยุทโธปกรณ์และการแสดงพลังในงานสวนสนามทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี กองทัพบกไทยในปี 2026 มีความก้าวหน้าอย่างมากในด้านการจัดหารถถัง รถหุ้มเกราะและยานรบที่ทันสมัยเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานสวนสนามในปีนี้คือการแสดงขบวนรถถังหลักของกองทัพที่ถูกจัดเรียงเป็นขบวนคอนวอยอย่างสง่างาม พร้อมธงชาติไทยโบกสะบัดตลอดเส้นทาง ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและแสดงถึงศักดิ์ศรีของชาติไทยอย่างแท้จริง รถถังหลักที่ถูกนำมาโชว์ในงานนี้ประกอบไปด้วยหลายรุ่นที่กองทัพไทยใช้งาน เช่น VT4 รถถังหลักจากจีนที่ได้รับการปรับปรุงสมรรถนะให้เข้ากับภูมิประเทศของไทย มีระบบป้องกันที่ทันสมัยเครื่องยนต์กำลังสูง และอาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและกล้องตรวจการที่สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน อีกหนึ่งจุดเด่นคือรถถังเบาสติงเกรที่กองทัพไทยยังคงนำมาใช้งานโดยมีการปรับปรุงระบบควบคุมและเครื่องยนต์ใหม่เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการปฏิบัติการ รถถังเบารุ่นนี้เหมาะสำหรับการลาดตระเวนและการเคลื่อนที่ในพื้นที่ที่รถถังหนักไม่สามารถเข้าถึงได้ทำให้กองทัพไทยมีความหลากหลายในการเลือกใช้ยุทโธปกรณ์ตามสถานการณ์จริง นอกจากรถถังแล้วงานสวนสนามยังเต็มไปด้วยการแสดงแสนยานุภาพของกองกำลังทหารราบและกองทัพอากาศที่ร่วมแสดงพลังด้วย โดยทหารไทยสวมเครื่องแบบเต็มยศ เดินสวนสนามอย่างพร้อมเพรียงแสดงให้เห็นถึงระเบียบวินัยและความเข้มแข็งของกำลังพลทุกนาย เสียงดนตรีทหารที่บรรเลงประกอบขบวนยิ่งช่วยเสริมบรรยากาศความยิ่งใหญ่ของงานได้เป็นอย่างดี เมื่อพูดถึงคุณสมบัติและสเปคของยุทโธปกรณ์ เราจะเห็นได้ว่าไทยพยายามพัฒนาและผสมผสานเทคโนโลยีจากหลายประเทศเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความสมดุลในการใช้งาน ตัวอย่างเช่นการปรับปรุงระบบป้องกันด้วยเกราะปฏิกิริยาและระบบป้องกันเชิงรุกที่ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถัง การเสริมระบบสื่อสารที่ทันสมัยทำให้กองทัพสามารถสั่งการและเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในมิติของกำลังพลทหารไทยในปี 2026 ได้รับการฝึกฝนที่เข้มงวดและมีมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น ทั้งการฝึกภาคสนามการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่รวมไปถึงการซ้อมรบผสมกับกองทัพต่างชาติ สิ่งเหล่านี้ทำให้ทหารไทยมีประสบการณ์และความพร้อมในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามทุกรูปแบบ งานสวนสนามปีนี้ยังมีการนำเสนอเทคโนโลยีทางการบิน โดยกองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบินขับไล่และเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่มาแสดงการบินเชิงยุทธวิธี ทำให้เห็นถึงความพร้อมรบทั้งทางบกและทางอากาศ ภาพเครื่องบินที่บินเป็นฝูงเหนือท้องฟ้า พร้อมกับขบวนรถถังที่เคลื่อนที่ด้านล่าง สร้างความยิ่งใหญ่และตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ชมทั้งชาวไทยและต่างชาติ การแสดงพลังของกองทัพไทยในปี 2026 ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงขีดความสามารถทางการทหาร แต่ยังเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชน แสดงถึงความมั่นคงความพร้อมและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดินไทยและอธิปไตยของชาติ เมื่อเรามองลึกไปในรายละเอียดของสเปคและคุณสมบัติ เราจะเห็นว่าการพัฒนาของกองทัพไทยไม่ได้หยุดอยู่แค่การจัดซื้อ แต่ยังมีการบำรุงรักษาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านระบบควบคุมการยิงการปรับปรุงเครื่องยนต์การติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจ